เนี่ยตามรายการนี้เลยนะคะ นะคะมาดูต่อกันดูเหรียญเหรียญเงินนะคะเหรียญนี้เหรียญเงินหน้าเหรียญคือหกร้อยบาท ค่ะเหรียญแบบนี้ป้านาก็รับซื้อนะคะเหรียญเงินเหรียญเงินหน้าเหรียญหกร้อยบาท แต่เหรียญนี้เขาเขาผ่านล้างเหรียญคือคือไม่ได้อยู่ในตลับอะค่ะเหรียญเงินไม่อยู่ในตลับเขาก็จะมีรอยมีอะไรเขาก็ ยังไงเขาก็คือไม่ต่ำกว่าหกร้อยแน่นอน ค่ะ ยังไงราคาหน้าเหรียญหกร้อยคือไม่ต่ำกว่าหกร้อยแน่นอน เหรียญที่มีหน้าเหรียญจะดีตรงนี้แหละค่ะจะจะราคาคือ ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าราคาที่ระบุไว้ที่หน้าเหรียญใช่ไหมคะแล้วอย่างเหรียญเนี้ยหนึ่งบาท อันนี้เป็นรับซื้อยี่สิบบาทใช่ไหมก็มีส่วนต่างตั้งเยอะ เหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามเหรียญตราแผ่นดินนะคะสองสี่เก้าสามค่ะห้าสิบสตางค์นะคะป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะเหรียญตราแผ่นดินเขาจะมีสองพันห้าร้อยเนาะ สองสี่เก้าสาม สองพันห้าร้อยที่ลักษณะคล้ายๆกันนะคะสองพันห้าร้อย รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทนะคะอ่ะเดี๋ยวป้านาเอาให้ดูจะได้เข้าใจว่ามันแตกต่างกันยังไงเอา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 สองพันห้าร้อยให้ดู เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยนี่รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบเอาออกให้ดู เพราะบางบางท่าน อาจจะไม่ไม่เคยเห็นเนาะอาจจะมีอยู่ อ่ะสองสี่เก้าสามไว้บน เนี่ยค่ะ สองสี่เก้าสาม เหรียญบนนะคะรับซื้อยี่สิบบาทส่วนเหรียญล่างนะคะสองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์ศูนย์นะคะรับซื้อหนึ่งบาท เขาตราแผ่นดินเหมือนกันแต่เขาก็มีความ แตกต่างกันชัดเจนนะคะหายากหาง่ายตามปกติ ป้านารับซื้อเหรียญนะคะตามที่เขาส่งมาเลยนะคะใครมีแบบนี้ ค่ะตามนี้ส่งมาได้เลยค่ะส่งส่งอ่าแอดเพื่อนมานะคะส่งเหรียญให้ดูก่อนก่อนจะส่งมาขายนะคะต้องส่งให้ป้านาตีราคาก่อนค่ะ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เช็คราคาก่อนไม่ได้ส่งให้ตีราคาก่อนอย่าส่งเหรียญมานะคะไม่รับนะคะ เพราะว่าบางคนส่งเข้าใจผิดอะค่ะ เขาส่งเหรียญที่ใช้จ่ายประจำวันมา เยอะเลยนะคะ ไม่ยังไม่เป็นราคายังไม่รับซื้อนะคะเหรียญที่ยังใช้จ่ายอยู่เหรียญที่รับซื้อจะต้องเป็นเหรียญที่ขายได้นะคะเป็นเหรียญที่หายากผลิตน้อย เหรียญผลิตน้อยหายากนะคะจะเป็นราคารับซื้อถ้าเป็นเหรียญที่ หาได้เยอะที่ไหนก็มีอะไรประมาณนี้เขาไม่เป็นราคารับซื้อนะคะทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยค่ะ เหรียญที่เขามีการซื้อขายกันเพราะว่าเขาหาเองไม่ได้ จึงต้องรับซื้อ ค่ะร้านป้านาถอยู่ตลาดไทคลองถมนะคะจะมีเป็นตลาดนัดค่ะจะมีวันอังคารและวันพฤหัสสองวันนะคะตลาดนัดอังคารและพฤหัสสองวัน ตลาดไทคลองถมค่ะบ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะอังคารและพฤหัสค่ะต้องการมาเจอป้านาถนะคะมาได้เลยมาวันอังคารสะดวกนะคะจอดรถสะดวกค่ะที่จอดรถเยอะวันพฤหัสจะเป็นตลาดใหญ่เหมาะสำหรับคนที่มาเดินตลาดด้วยค่ะวันพฤหัสแต่วันอังคารนี้มาจอดรถใกล้ๆป้านาถได้เลยค่ะ เอ่อใดๆก็ขอให้แค่คุ้มค่าส่งนะคะทุกคนจะส่งอะไรมานะคะที่ป้านาถรับซื้อนะคะแต่ก็ให้ดู ให้ดู ราคาเหรียญกับค่าส่งให้คุ้มกันนะคะอ๋ออันนี้คุ้มอยู่ค่ะเพราะเขามีเหรียญเงิน เนี่ยค่ะเหรียญนี้เหรียญเป็นเหรียญเงิน เหรียญเงินหน้าเหรียญหกร้อยบาท เนี่ยค่ะ เหรียญเงินหน้าเหรียญหกร้อยบาท คุ้มอยู่ค่ะคุ้มอันนี้ก็เป็นแปดสิบบาทนะคะเหรียญสลึงค่ะเหรียญหนึ่งสลึงค่ะรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทเหรียญเงินนี้ป้านาจำไม่ได้ว่าป้านาให้ราคาไปเท่าไหร่ เหรียญอ่าเก้าสาม สองสี่เก้าสามเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญห้าสิบสตางค์นะคะสองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท โอเคอย่างนี้คุ้มค่ะน้อยนะคะน้อยน้อยแต่แน่น น้อยๆค่ะส่งมาแบบไม่เยอะนะคะส่งมาแบบ จำนวนน้อยแต่รวมแล้วนะคะหนักแน่นค่ะ แล้วก็เหรียญอ่ามีเหรียญนี้ด้วยนะคะเหรียญ เหรียญสลึงค่ะ แท้แท้ ค่ะเพราะว่าป้านาถเจอเยอะมากนะคะไม่แท้นะคะแต่เหรียญนี้โอเคแท้อยู่ค่ะ แล้วก็มาเหรียญ ครุฑ เหรียญครุฑนี่ป้านาถรับซื้อทุกครุฑนะคะทุกคน เหรียญครุฑก็จะมี จะมีครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะบอกราคาเลยเหรียญครุฑว่ามีอะไรบ้างนะคะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดค่ะเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะยังไม่เคยปรากฏเจอปลอมนะไม่ไม่มีนะปลอม ยังไม่เคยเจอ ค่ะอันนี้เหรียญเขาก็โอเคใช้ได้ใช้ได้หมดเลยนะคะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะป้านาถบอกราคา รับซื้อกัน เหรียญนี้นะคะเหรียญที่ คุณอะไรเนาะจากจังหวัดนนทบุรีค่ะส่งมานะคะคุณไพโรจน์โอเค ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณไพโรจน์ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมานะคะถ้าแบบนี้ค่ะ คือเขารู้แล้วว่าป้านาถรับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็เป็นอันว่าเข้าใจกันแล้วเข้าใจขั้นตอนเข้าใจการซื้อขายกันแล้วแบบนี้ส่งมาได้ตลอดค่ะเพราะว่ารายการที่ป้านาถรับเท่าไหร่อะไรบ้างป้านาถก็จะให้ไปให้ดูตามใบรายการหรือถ้ามีนอกเหนือจากใบรายการก็ส่งมาแล้วก็ป้านาถจะตีราคาให้แบบนี้นะคะพวกนี้นะคะกลุ่มนี้ป้านาถไม่ได้ทำอยู่ในรายการเพราะว่าเขามีน้อยในรายการป้านาถป้านาถจะทำเป็นแบบพื้นฐานแบบที่เหรียญที่มีเยอะๆนะคะแล้วก็ราคาแน่นอนแบบนี้ค่ะป้านาถจะทำไว้ค่ะส่วนที่ไม่มีในรายการก็ถ่ายรูปส่งถามได้ค่ะถ่ายรูปส่งมาถาม ว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่ได้ค่ะป้านาถก็ยินดีตอบนะคะ แต่บางครั้งป้านาถอาจจะช้านิดนึงนะคะตอบเอ่อ ตอบในใน บ้านเขียวนะคะในแอปบ้านเขียวบางทีจะช้านิดนึงเพราะป้านาถตอบเองทั้งหมดค่ะคำตอบที่ป้านาถตอบไปนะคะทุกทุกการพิมพ์การการตอบการส่งสติกเกอร์ป้านาถทำเองนะคะป้านาถไม่ได้มีแอดมินค่ะป้านาถทำแค่จริงๆอ่ะตั้งใจทำแค่ว่า กำลังไหวค่ะ